วิธีทำรัดข้อที่ใช้ประกอบตัวพวงมาลัยริบบิ้นในรูปแบบนี้นะคะ สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆเลย ค่ะก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้ปาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้นเบอร์สอง ถ้าเป็นตามในคลิปจะใช้เป็นของตาละครังนะคะ แล้วก็ตัวแบ่งริบบิ้นเบอร์สองแบ่งเก้ามิล กาวร้อน เทปใส และกรรไกรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว หนึ่งร้อยสิบ นิ้วจำนวน สี่ เส้น จากนั้นก็ตัดแบ่งออกให้เหลือความกว้างของเส้นอยู่ที่ เก้า มิลค่ะ ซึ่งในคลิปนี้ประตัดเตรียมไว้แล้ว สาม เส้นจะทำเป็นตัวอย่างเพื่อนๆดู หนึ่ง เส้นนะคะ แล้วก็สอดในส่วนของปลายเส้นริบบิ้นเข้าไปในรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงย้อนไปฝั่งตรงข้าม เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ในส่วนของความกว้างของเส้นริบบิ้นที่แบ่งออกเป็นสองเส้นในรูปแบบนี้แล้วนะคะ ซึ่งความยาวที่ตัดตามในคลิปเป็นการตัดเพื่อทำการสาธิตให้เพื่อนๆได้ชมเท่านั้นนะคะ และต่อไปเพื่อนๆก็นำเส้นริบบิ้นที่แบ่งครบทั้งสี่เส้นแล้วนำมาเรียงซ้อนกันค่ะ ต่อไปค่ะพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่งนะคะ พับให้ได้ระยะสามเซนติเมตรแบบนี้ค่ะ แล้วก็กดบีบให้แน่นเลย และต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานสี่ขั้นตอนแรกเพื่อนๆจับเส้นที่อยู่ทางด้านขวานำมาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง โดยเราจะหันฝั่งริบบิ้นด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้น สุดท้ายเส้นที่สี่ คล้องเส้นที่สาม โดยการสอดลอดผ่านเข้าไปในห่วงเส้นที่หนึ่ง แล้วดึงปลายของเส้นที่สามลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับเลยนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วเพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยนะคะ จากนั้นก็ตัดเทปใสนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็มาติดเข้าไปตรงกึ่งกลางด้านหลังในรูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นสั้นทั้งสี่เส้นตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆพลิกกลับมาด้านหน้านะคะ จากนั้นเริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนพับลงมาด้านล่าง ขวา พับไปซ้าย ล่าง พับขึ้นบน และสุดท้ายซ้ายพับไปขวาแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่ง จากนั้นก็ดึงให้กระชับ เราจะไม่กดบีบให้แน่นนะคะ เราจะจับเพียงแค่ประคองตามน้ำหนักมือ และต่อไปค่ะ เส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้าย ด้านล่างนะคะ มุมที่สองในการทำก็คือมุมนี้ จับเส้นที่อยู่ด้านล่างพับไปทางด้านขวา ล่างพับขึ้นบน ขวาพับไปซ้าย บนพับลงมาด้านล่างแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่งในรอบนี้ค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับเลย เมื่อรอบล่าสุดนะคะ เราเริ่มจากเส้นที่อยู่ด้านล่างฝั่งซ้ายต่อไปก็เริ่มเป็นเหมือนรอบที่หนึ่งก็คือเริ่มเส้นด้านบน เส้นที่อยู่ทางด้านขวา เส้นที่อยู่ทางด้านล่าง และสุดท้ายเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายก็สอดเก็บแบบนี้ละค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับ ต่อไปเราก็จะเริ่มจากเส้นที่อยู่ด้านล่างฝั่งซ้ายเหมือนเดิม แล้วก็พับไปทางด้านขวาแบบนี้นะคะ เราจะทำเริ่มจากเส้นที่อยู่ด้านบน เมื่อครบสี่เส้นเราก็ทำเริ่มจากเส้นที่อยู่ด้านล่างสลับกันไป จนกว่าจะทำได้ครบตามความยาวหนึ่งร้อยสิบนิ้วค่ะ พับในรูปแบบเดิมวนไปเรื่อยๆจนกว่าปลายเส้นริบบิ้นจะเหลือสั้นที่สุดนะคะ การทำในส่วนของรัดข้อในรูปแบบนี้นะคะ ปาแนะนำให้ใช้ริบบิ้นที่มีความนิ่มนะคะ จะได้ทำง่ายแล้วก็ได้มุมตรงส่วนของรัดข้อที่สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ พับในรูปแบบนี้นะคะ โดยการทำน้ำหนักมือเพียงแค่ประคองแล้วก็ดึงตรงส่วนของมุมเส้นทั้งสี่มุมให้ได้ระยะที่เท่ากันเพื่อความสวยงามนะคะ เมื่อเราทำได้สักระยะหนึ่งแล้วก็จะเริ่มเห็นมุมในรูปแบบนี้ค่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ เมื่อเพื่อนๆพับมุมได้ครบตามระยะความยาวเส้นริบบิ้นแล้วต่อไปชั้นสุดท้ายนะคะ เราดึงให้กระชับแล้วก็นำเทปใสมาติดตรงกึ่งกลาง จากนั้นก็ตัดทั้งสี่มุมออกได้เลยค่ะ การทำตรงส่วนนี้นะคะ จะเป็นเพียงการสาธิตนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ จากนั้นค่ะ ตรงส่วนนี้จะเป็นความยาวตามจริง ต่อไปนะคะ เราก็นำกาวร้อนมายิงหนึ่งฝั่งนะคะ เพื่อจะทำการติดตรงส่วนของรัดข้อเข้าหากันค่ะ จากนั้นนะคะก็นำทั้งสองด้านมาประกบกันจัดมุมให้ตรงมุมนะคะ แล้วก็ประคองให้กาวร้อนเย็นตัวก่อนค่อยปล่อยมือนะคะ เมื่อกาวเย็นตัวแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ต่อไปเพื่อนๆจับมุมตรงส่วนนี้นะคะ บิดคว่ำลงค่ะ แบบนี้นะคะ ทำจนกว่าจะครบวงในรูปแบบนี้ค่ะ ค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการทำรัดข้อแบบง่ายๆนะคะ สวัสดีค่ะ